ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 พี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนหมักเนาะ นี่ครับ เป็นเกลือครับผม เฮ็ดปลาซาบะ ปลาเค็มครับผม อยู่นี่ก็สิมีเกลือ มีรสดีครับผม ผสมคนให้มันเข้ากัน แล้วเราค่อยมายัดใต้ท้องปลาเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคืนที่ 3 แล้วพี่น้อง ผมก็เลยมาล้าง สิมาล้างไอ้เกลือออกจากปากปลาเนาะ ผมล้างไปแล้วน้ำหนึ่งครับนี่ นี่ครับ ยัดเข้าในปาก ในท้อง ยัดเข้าไปในนี่ครับผม ให้มันเต็มแล้วเราก็วาง วาง วาง เรียงเรียง แล้วก็ ตอนแรกก็เกลี่ยโฮยก่อนพี่น้อง เกลี่ยโฮยหน้า แล้วก็ยัดท้องปลาให้เต็ม แล้วเราก็วาง วาง วาง แล้วก็เกลี่ยปก เฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นครับผม เบิ่งติล่ะ แข็งดีครับ เนื้อแน่นดีครับผม ซาบะ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิล้างอีกน้ำหนึ่งพี่น้อง ล้างน้ำเกลือออก ล้างเกลือออกจากนี่เนาะ เพราะว่าล้างไปแล้วน้ำแรกครับผม ล้างเกลือออกในปากปลาดีๆ แล้วก็สิไปตากครับผม ตากพอส่ำหนึ่ง พอได้หนังเริ่มแห้งปั๊บก็เป็นอันปลาเค็มเฮาเป็นอันเรียบร้อยครับผม นี่ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยสิมาตะไคร้ แล้วก็บักนาว ใบมะกรูดซอยครับผม พริกผง โอ้ สุดยอด เฮาสิเป็นเฮ็ดแบบยำปลาเค็มก็แซ่บ หรือแบบว่าทอด ทอดแล้วตะไคร้ซอย บักนาวบีบใส่ พริกผง พริกหน่วยกัดตาม หอมซอยใส่ครับผม หัวหอมซอยใส่นี่ โอ้ สุดยอดครับ ปลาเค็ม จ้ำข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่แหละครับ เฮ็ดไว้อยู่นี่ก็ประมาณ 30 โตครับผม 30 กว่าโตเนาะ นี่ เดี๋ยวสิมาล้างอีกน้ำหนึ่งครับ แล้วก็สิเอาไปตาก แล้วค่อยมาติดตามตอนทอดตอนอันนี้เนาะพี่น้อง เพราะนี่คืน 3 แล้วครับ เริ่มล้างออกเรียบร้อยแล้ว สิเอาไปตาก นี่ครับ สูตรเฮ็ดปลาเค็มก็บ่ได้ยากดอกพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ แต่ตัวนี้เพิ่นว่า เมียเพิ่นว่าอยากเอาหัวหน่อยนำเพิ่นว่า จ้ำหัวเพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยวผมนี่ตัดหัวแล้วพวกนี้ นี่ ตัดหัว ตัดหาง เจอก็ตัดหางอยู่ เอาไว้แต่หัวพี่น้อง บางคนก็ว่าหัวแสบเพิ่นว่า ไว้จ้ำเพิ่นว่า <laughs> แต่ก็แล้วแต่คนมักพี่น้อง ผมก็เลยเอาไว้ เดี๋ยวสิมาล้างอีก แล้วก็เอาไปตากครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนทอดเนาะ มื้อใหม่พุ้นล่ะพี่น้องทอด เพราะว่าผมสิตัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนตากก็สิบ่ได้อันนี้ดอกพี่น้อง เพราะว่าสิเฮ็ดเนื้อย่างตอนนี้ ล้างอีกน้ำหนึ่งก็สิโจมไปตาก นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนทอดตอนอันนี้พุ้นละ เฮ็ดกับข้าวเนาะ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำ โอ้ บ่อยากอันนี้เลยพี่น้อง รับรองว่าสุดยอดครับ ผู้เฒ่าก็มัก กินดีครับ ปลาเค็มพวกนี้ ว่าแต่อย่าเค็มแฮงก็พอ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนเฮ็ดกับข้าวแล้วกัน นะครับ ทอดปลาเค็มพี่น้อง ได้เวลาแล้ว ก็ทอดพริกครับผม เดี๋ยวเอาหอมมาซอยใส่จักหน่อย นี่ครับ แกงเห็ดเผิ้งพี่น้อง นี่ครับ ทางก็เป็นทางตากครับผม ตากให้แห้งค่อยสิเก็บครับผม ที่ทอดซีมก่อนพี่น้อง ซาบะเค็มครับผม บ่ได้เค็มแฮงปานใดพี่น้อง ประมาณพอดีพอดีครับ นี่ครับ มีพริกทอดแล้วก็หอม บักนาวครับผม
เปรี้ยวหอม
นี่ครับ มาครับ แซ่บๆ เลยกัน กับทอดปลาครับผม
ปลากระดาษ มาที่ล่ะ หน่อยก็เอาเนาะ
นี่คือเนื้อ หอมครับผม
เยอะ
มะนาว พริก
แรงนี่
จังซี่ ใส่พริกผงก็ได้พี่น้อง นี่ครับ หวาน เลยเป็นแกงเห็ดครับ
เพิ่นก็เห็ดเป่าหือบ่ โอ้ พี่ขอเบอร์ 3 ปากเลย
บอก
แล้วมันจะสั่งเองเนี่ยจากคนให้
แจ่วปลาแดกเนาะ
คนเที่ยง นั่นแหละไปงานวัดวันอาทิตย์เขาต้องเอามาขาย
งานหยังอยู่
เข้าพรรษา ไปเขาต้องขาเอาไปนะ พาไปก็ขนมของอะไร
อืม
รอบนี้ไม่โกหก
อืม
โอเคธุระมากิน
เราว่าให้ ไข่มุกก็ไม่ได้กิน
อืม
นะครับ
แล้วไปต้มไปในเมืองพวกนี้ซื้อไข่มุกมาอีก ต้มไปหมอไฟ
ไม่น่าไปเลย
รอบที่แล้วมั้ง รอบที่แล้วมันไม่ได้กินนะที่เรากินหมด
หืม กินแค่ครึ่งหนึ่งเองเท่านี้
นั่นมันจะดูดกับไข่มุก สั่งให้นอนตาย ครับ
อืม
ถือว่าบ่ได้เค็มแรงพี่น้องเค็มพอดีพอดีนัวๆครับแซ่บ
เอาเขาไปแม่อื่น
บางคนเฮ็ดบ่เป็นเค็มจนว่าเลย
มันก็กินถูก
เพื่อต้มเรือไว้ให้ป่าแล้วโต
เนาะ
โอ้ยมึง
บ่ได้ให้บ่
เหนียวค่ะ ไม่ได้เป็น
ฮะ
ไม่ได้เป็น
อืม
นี่อ่ะซ้ำเนี่ย พี่กินแล้ว บอกว่าพี่กินแล้วค่ะ
อืม
เสร็จแล้วไปจับไก่มา
มันอยู่ไหน
ข้างนอก
เอาไปเลยทำไมข้างนอกไม่ดูอากาศเหรอ
ก็ล้างกรงไง
มันหนาวหรอ ฝนตกเปียกก็คือ
ที่หนูทำไมไม่ล้างกรง
ที่นอกจับมันให้จับแล้วเมื่อมาจับมันก็ไม่จับได้เสียวะ
ก็มันมาจะไม่เป็น
อือฮึ เขาจับเบา
นี่แต่มันรอดหนี
ต้องทำเป็นวงกลม
เห็นเบอร์มันถึงไม่จับ
ๆหืม
เอากุฏิไปไล่จับ
ไปไหนอ่ะ
ไปสักไก่
มึงไปจับมันมันงานก่อน
เที่ยวหรอบ่เดียว
เขาบอกว่าตัวหมู ตามปั่นเธอละลายแล้ว
ปลาแตงมากินหน่อยเนาะ
จับไม่เป็น
นั่นน่ะ
2 โล 2 โล
อืมเอาเอา
ต้องจังซี่พี่น้อง เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวน่านลูกเลย ปลาเค็ม
เอาปลาไม่ถึงบอกไปวัด ถ้าสองสามตัว
ก็ใส่
ไปวัด
หืม เพิ่มขึ้นหนูมา ไปจับไก่ลงไป เอ้า
โอ้ย พี่แย่ง
เทใส่พริกผงก็ได้พี่น้อง สองรสพริกผง หอมซอยบางๆ มันซอยลงเหรอ หอมไปเลย
เหมือนนั่งที่ดีหรอปะ
เห็ดนี่มีเห็ดเป๋าหือนำพี่น้อง
หนวดปูสีมันคือหลุดขาด หนวดแน่งหนวดฉันฮะ อุ้ยได้นอนชั้นนอนเลย พี่จะนุ่มไม่ให้เล่นด้วยเหรอ ทำตาอะไรพี่กัน
หมัก3 คืนพอดีแล้วมาล้างออกสองน้ำล้างเกลือออกแล้วก็ตาก แซ่บ บางคนก็3 คืนคือกันครับบ่แซ่บก็มีเค็มว่าซั่นก็มีว่าซั่น
ของเราต้องเดือดร้อน พอแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผม คลิปหน้าจังว่ากัน แซ่บๆนะครับซาบะเค็มครับผม ซาบะนัว นะครับแซ่บๆเนี่ยคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ เรื่องที่หลักข้างใน มันเยอะๆครับผม บางนี้ทั้งแซ่บบางท้องมันจังหน่อย ครับทอดแซ่บๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำ